สวัสดีครับพบกับ SELF Online Optical ครับวันนี้เช่นเคยครับลูกค้าส่งแว่นกันแดด Oakley มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับสาเหตุที่เปลี่ยนเพราะนี่เลยครับชัดเจนเลยครับเลนส์ลอกนั่นเองครับผมเป็นทั้งสองข้างเลยแว่นกันแดดที่ลูกค้าส่งมาจะเป็นรหัส OO9245 หรือว่ารุ่น Frogskins นั่นเองครับ ส่วนเลนส์ที่สั่งก็เป็นเลนส์ Frogskins ตรงรุ่นตรงสีนะครับเป็นเลนส์สี Prism Ruby ครับผม เปรียบเทียบสีระหว่างเลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ครับ เลนส์ของเราเป็นเลนส์ลิขสิทธิ์แท้ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวัสดุผิวเคลือบต่างๆรวมไปถึงรอยเลเซอร์โลโก้ต่างๆก็จะมีเหมือนต้นฉบับทุกอย่างครับผมมาเริ่มเปลี่ยนเลนส์กันเลยครับ สังเกตเห็นด้านหลังเห็นไหมครับลอกทั่วแผ่นเลย โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็จะดำเนินการ fitting ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ดังนั้นแว่นที่ลูกค้าส่งมาจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ